สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง เรื่องเล่าชาวบ้านนะครับ ก็จะเป็นการ เล่าเรื่องนะครับ เกี่ยวกับ เรื่องต่างๆนะครับ ที่เป็นตำนานหรือว่าเป็นเรื่องเล่าของชาวบ้านที่เล่าขานสืบต่อกันมานะครับ ยังไงถ้าท่านใดสนใจแนวนี้นะครับ ก็กดติดตามนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ทางช่อง ด้วยละกันนะครับ สำหรับเรื่องแรกวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ ตัวผมเองนะครับ เกี่ยวกับ ความลี้ลับบางอย่างนะครับ ที่ประสบพบเจอมานะครับ เมื่อสมัยตอนเป็น วัยรุ่นนะครับ ก็ เริ่มเรื่องนะครับ ช่วงประมาณ ยี่สิบ ต้นๆนะ ประมาณนี้ นะครับ ช่วงนั้นก็เพิ่งจะ เรียนจบกันใหม่ๆ นะครับ แล้วก็มีการหางานทำจนได้งานนะครับ แล้วทีนี้ มีการย้ายที่อยู่นะครับ เพื่อที่จะ ไปที่ ใกล้ที่ทำงานได้มากที่สุดนะครับ ก็ ไปอยู่เป็นลักษณะอพาร์ตเมนต์หอพักประมาณนี้นะครับ ก็ มีอายุอานามค่อนข้างนานแหละ แต่ด้วยความที่เราเพิ่งจะ ได้งานทำนะครับ ก็ไม่ได้มีปัจจัยเงินทองที่จะไปเช่าห้อง หรูๆนะครับ เพราะสมัยนั้นก็ ยังไม่ได้มีเป็นคอนโดอะไรมากนักนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นคอนโดเลยก็จะมี อ่าค่อนข้างแพงแล้วก็อยู่ในตัวเมืองนะครับ ทีนี้เราก็ได้ย้ายของไปนะครับ ตกลงการเช่าทำสัญญาอะไรเรียบร้อยนะครับ ก็ ขนย้ายของ นะครับ ลักษณะห้องนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของห้อง พักทั่วๆไปนะครับ มีห้องน้ำในตัว นะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวพัดลมเพดาน ถ้าทุกคน นึกถึงก็คือว่าเป็นพัดลมเพดานที่มันหมุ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 นอยู่ด้านบนนะครับ ที่ติดตามบนเพดานสมัยก่อนนะครับ ประมาณนี้ นะฮะ ก็ได้เข้าไปอยู่นะครับ แต่ด้วยความที่หนึ่งเลยการย้ายของของผมเนี่ยก็ไปช่วงเย็นแหละนะครับ แล้วก็มีการพูดคุยนะครับ กับทางผู้ดูแลนะครับ ทางผู้ดูแลก็บอกว่า วันนี้ครับ เป็นการย้ายเข้าวันแรกของเรานะครับ ก็หาดอกไม้ธูปเทียนพวงมาลัยอะไรอย่างเงี้ยครับ ขึ้นไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะครับ บอกกล่าวซะหน่อยนะครับ แล้วก็มี การติงมาว่าที่นี่เจ้าที่ค่อนข้างแรงนะครับ หลายๆคนเคยประสบพบเจอกันมาแล้ว นะครับ แต่ด้วยความที่เรา เป็นวัยรุ่นนะครับ ไม่ได้มีความเชื่อในด้านนี้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ไม่ได้มีความกลัว บวกกับตอนนั้น เริ่มเย็น เริ่มมืดนะครับ กว่าจะขนของเสร็จอะไรเสร็จ นะครับ เราก็ไปจัดแจงที่นอนนะครับ หมอนมุ้งอะไรของเราเรียบร้อยนะครับ อาบน้ำอาบท่า ก็ไม่ได้ไปไหว้หรอกครับ นะฮะก็ไม่ได้ไปไหว้เราก็ไม่ได้มีความเชื่อตรงนี้เสร็จ เราก็ ถึงเวลาจะนอนนะครับ ก็ปกติเลยครับ ปกติไม่มีอะไรผิดเพี้ยนนะครับ ภายในห้องเนี่ยครับพอเราปิดไฟนะครับ มันก็ไม่ได้มืดถึงขนาดว่ามองอะไรไม่เห็นเพราะว่าตัวหน้าต่างเองมันจะมี แสงไฟจากด้านนอกเนี่ย เขาสาดส่องกันเข้ามาได้อยู่แล้วนะครับ ก็ สักพักหนึ่ง นะครับร่างกายเริ่มอ่อนล้าเริ่มจะหลับหลับตื่นตื่นนะครับ ทีนี้ครับรอบแรกนะครับ สิ่งที่ไม่คาดฝัน นะฮะ ก็หูมันหูแว่วอะอาการเหมือนคนหูแว่วได้ยินเสียงวีดดังขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับทีนี้ด้วยความที่เรา อ่าผิดที่แปลกที่ด้วยอะไรด้วยนะครับแล้วได้ยินเสียงแบบเนี้ยนะครับเราก็ลืมตาตื่นขึ้นมาเลยนะครับรอบแรก กวาดสายตาไปมาตามในห้องดูที่พัดลมก็ไม่มีเสียงใดๆผิดปกติแต่อย่างใดนะครับอ่ะโอเคเราอาจจะ คิดมากไปเองนะครับ ก็ หลับต่อนะครับ เคลิ้ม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 หลับต่อทีนี้ครับรอบสองเสียงมาอีกแล้วครับ เสียงเดิมเลยครับมาอีกแล้วทีนี้ เราก็ไม่ได้ลืมตาเต็มที่หรอกก็คือเหมือนอ่าแค่หลีหลีตาดูว่าเออมันเสียงมาจากไหนอะไรยังไงแต่สิ่งที่เห็นนะ นะครับสิ่งที่เห็นนะครับ มันอยู่ตรงพัดลมเพดาน นะครับ เป็นเงาดำๆตะคุ่มตะคุ่มเกาะอยู่ใบพัดลมนะครับสายตาเนี่ย จ้องมองลงมาทางเรานะครับเพราะว่าเราเนี่ย นอน ตรงกับพัดลมพอดีนะครับตรงกับพัดลมพอดี ทีนี้เราก็สะดุ้งเลยครับ สะดุ้งตื่นทันใดเลย นะครับ เพราะว่า มันเป็นอะไรที่แบบ ตกใจอ่ะอยู่ๆอะไรเกาะอยู่ใบพัดลมแล้วมันหมุนตามใบพัดลมเลยครับแต่สายตาเขาจ้องมองเราตลอดเวลา นะครับลักษณะแบบนั้น เราก็ตกใจครับสะดุ้งเลยครับตื่นขึ้นมา รีบเปิดไฟ นะครับ แล้วก็ทุกอย่างปกติ ไม่มีอะไรไม่มี เสียงไม่มีเงาอะไรทั้งนั้นนะครับพอเราเปิดไฟเสร็จปุ๊บตั้งสติได้กวาดสายตา ทุกอย่างเป็นปกติหมด นะครับ ทุกอย่างเป็นปกติ เราก็มานึกถึงคำนะครับที่ถามผู้ดูแลนะครับเขาบอกว่า วันแรกเนี่ย ควรจุดธูปบอกกล่าวซะหน่อย เอาล่ะนะครับ ความคิดก็ เริ่มตะนีตะนีอยู่ในใจนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ไม่ได้มีความ กลัวเรื่องพวกนี้ขนาดนั้นนะครับ ก็ หลับต่อแต่รอบนี้เปิดไฟนอนนะครับ เปิดไฟนอนเลย ก็ผ่านพ้นคืนนั้นไปนะครับผ่านพ้นคืนนั้นไป ก็เช้ามาก็ใช้ชีวิตตามปกติไปทำงานอะไรปกติเลยนะครับแต่ทีนี้ด้วยความที่อ่ะโอเควันนี้แหละเราจะตั้งใจนะครับ ไปหาซื้อของเพื่อที่จะมาไหว้นะครับเจ้าที่เจ้าทางทีนี้ ตึกที่ผมอยู่เนี่ยเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยครับเขาอยู่ด้านบนดาดฟ้า นะครับ เราก็โอเคครับขึ้นไป พอขึ้นไปถึงเนี่ยนะครับก็ได้เริ่มจุดธูปนะครับเพื่อบอกกล่าวทาง ศาลพระภูมิเจ้าที่เจ้าทางต่างๆนะครับอารัพบทยาวเลยครับ โอเคพอ เสร็จสิ้นนะครับ ก็ นึกขึ้นได้นะครับว่าพี่ที่อยู่ในที่ทำงานเดียวกันเขาอยู่ชั้นนี้ครับอยู่ตึกเดียวกับผมนะครับแล้วก็อยู่ชั้นนี้ อ่ะเดี๋ยวเราก็จะไปหาพี่เขาที่ห้องกัน นะครับ ก็เดิน จากศาลพระภูมิเนี่ยเดินออกมาอีกไม่ไกลเท่าไหร่นะครับก็จะไปที่ห้อง นะฮะ ตั้งหน้าตั้งตาใจก็จดจ่อแล้วครับเห็นห้องและกำลังจะ เคาะประตูเรียก สายตานะครับดันก้มไปมองในส่วนของรองเท้าหน้าห้องครับ สิ่งที่แปลกแตกต่างออกไป เราได้เจอรองเท้าอยู่หนึ่งคู่ครับ ที่ไม่เหมือนรองเท้าคู่อื่นๆลองนึกสภาพรองเท้าที่เป็น เหมือนในหนังจักจักวงวงนะครับ ที่มันเป็นปลายรองเท้าแงนๆขึ้นมาประดับเพชรประดับทองนะครับสีออกเหลืองๆทองทอง อย่างนั้นเลยครับ วางอยู่หน้าห้อง ของรุ่นพี่ที่ทำงาน นะครับ ทีนี้เราก็แบบ สะอึกแล้วนะฮะ ด้วย เรื่องเมื่อคืนทีหนึ่งนะครับแล้วมาเจอวันนี้ทีหนึ่งนะครับ จากที่เราจะเคาะห้องนะครับ ไม่กล้าเคาะแล้วครับ ก็ ตัดสินใจเดินลงกลับมานะครับ เดินลงกลับมา พอมาถึงห้องตัวเองก็มานั่งคิดวิเคราะห์เอ๊ะทำไม ห้อง รุ่นพี่ที่ทำงานเรา มีรองเท้าแบบนี้ด้วยก็ไม่กล้าถามครับไม่กล้าถาม แต่ในคืนหลังจากที่เรามีการไหว้บอกกล่าวแล้วเนี่ยครับ ก็ไม่ได้ประสบพบเจอนะครับเหตุการณ์ใดๆอีกเลย นะครับไม่ได้ประสบพบเจออะไรเลยนะครับ ก็นอนปกติทุกอย่างนะครับ เรื่องนี้นะครับ เราก็ได้มาคิดวิเคราะห์ประมวลนะครับ บางอย่างนะครับ ต่อให้เราเป็นคนที่ไม่ได้มีความกลัวเรื่องพวกนี้นะครับ ไม่ได้มีความเชื่อเรื่องพวกนี้มากมายนัก นะครับ แต่บางสิ่งบางอย่างที่มันลี้ลับเรามองไม่เห็นเนี่ยก็ไม่ควรที่จะ ไปลบหลู่ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครติ่งใครเตือนอะไรมา ถ้ามันไม่ได้มีความ ผิดเพี้ยนนะครับไม่ได้มีความที่ทำให้เราเดือดร้อนมากมายนักนะครับ เราก็ฟังเขานิดนึงนะครับ แล้วก็ ลองเอาไปปฏิบัติตาม นะครับ อาจจะเป็นผลดีต่อตัวเราเองนะครับ ประมาณนี้นะ ผมมองอย่างนั้น นะครับ อ่ะนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมาก เพียงแต่มาเล่าสู่กันฟังว่า ช่วงชีวิตหนึ่งนะครับ เราเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ซึ่ง จริงหรือไม่จริง หรือว่าความคิดเรา สร้างมันขึ้นมาเอง อันเนี้ย เราตอบไม่ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ท่านใดที่ชอบ นะครับ เรื่องราวแบบนี้หรือเรื่องเล่าขานนะครับ ต่างๆของชาวบ้านที่เล่าสืบต่อกันมานะครับ ผมก็พยายามจะมาเล่า แต่ต้องขออภัยในความที่เป็นมือใหม่นะครับ ในส่วนของทำ เรื่องเล่านะครับ ก็ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืม สนับสนุนกดติดตามไว้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ